ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຄລິບວິດີโอนี้ต๊อกก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดหมี่หยกเนาะ ซึ่งว่าไอ้ตอนนี้นะขอมาว่าเฮ็ดเมนูอันใดก็ได้ที่เป็นเส้นๆหมี่ๆแบบนี้ ก่อนอื่นเลยเนาะ ต๊อกก็จะต้มกระดูกหมูนี่แหละ ต้มเพื่อล้างน้ำคาวก่อนน้ำนึง แล้วเราก็เอาหอมหัวใหญ่เนาะ กระเทียม แล้วก็ขิง อันก้านผักหอมป้อมเนาะ มื้อนี้หันต๊อกบ่มีฮากผักหอมป้อมเลย ใส่ก้านมันแทน เพราะว่าเอามาหมกไฟเนาะ ให้มันหอมอย่างต่างๆแหละ สูตรการเฮ็ดน้ำซุปต๊อกก็เฮ็ดแบบเก่าตลอดเลยเนาะ บ่ค่อยจะเปลี่ยน เพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้ว สำหรับมื้อนี้หันต๊อกใส่เป็นกระดูกหมูเนาะ กระดูกหมูนี่ต๊อกใส่ประมาณ 1 กิโล ต้มแล้วแล้วก็เอามาถอกน้ำถิ่มเนาะ แล้วก็ล้างกระดูกหมูอีกรอบนึง แล้วหลังจากนั้นก็มาเกี่ยมพวกน้ำซุปเนาะ น้ำซุปนี่ต๊อกก็ต้มมาจนมันฟดแล้ว แล้วก็เอากระดูกหมูใส่ลงไป แล้วก็ใส่พวกหอมหัวใหญ่ ขิง กระเทียม อีหยังต่างๆที่หมกไฟ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรสเนาะ แล้วก็ตุ๋นไฟแบบว่าอ่อนไปประมาณ 1 ชั่วโมง มื้อนี้ต๊อกก็ซื้อผักอันนี้มา บ่แน่ใจว่าเอิ้นแม่นผักคะน้าบ่เนาะ ต๊อกหันจะใส่ประมาณ 1 ก้านนี่เนาะ เอาแต่เฉพาะใบมัน ซึ่งว่าปริมาณเท่าใดต๊อกก็คือบ่ได้ชั่งเนาะ ต๊อกหันจะเอาไปปั่น ปั่นเพื่อว่าจะเอาน้ำมาเฮ็ดอันเส้นหมี่ เส้นหมี่หยกนั่นแหละ ต๊อกก็บ่ได้ตัดผักเลยเนาะ ถ้าแม่นไผเฮ็ดก็ตัดผักแหน่เด้อ มันจะได้ปั่นง่ายๆ ใส่ผักลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง แล้วก็ปั่นเนาะ ปั่นจนว่าเนื้อเนียนละเอียด แล้วก็มาตองเอาแต่น้ำ แต่แม่นไผจะใส่เป็นผักแบบอื่นก็ได้เด้อ หรือว่าจะใส่ใบเตยก็ได้คือกัน แต่ถ้าใส่ใบเตยกลิ่นมันก็จะหอมไปทางใบเตยเนาะ แต่ว่าผักอันนี้คือจะบ่ได้กลิ่นอีหยังเลย แล้วต๊อกก็จะใส่ไข่ไก่นี่ประมาณ 3 หน่วย แล้วก็จะใส่น้ำผักที่ปั่นเมื่อกี้นะ ใส่ให้ได้ปริมาณรวมทั้งไข่หั้นนะ ได้ 280 มิลลิลิตรเด้อ แล้วต๊อกก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือเนาะ 1 บ่วงกาแฟ แล้วก็ใส่น้ำมันไปประมาณ 2 บ่วงแกงครึ่งเนาะ ใส่ไปประมาณนี้แหละ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ได้แบบนี้แล้ว ต๊อกก็จะมาผสมกับส่วนแป้งเนาะ แป้งที่ต๊อกใช้ก็คือแป้งข้าวจี่หรือว่าแป้งขนมปัง ถ้าอยู่อินโดนีเซียต๊อกก็จะใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเนาะ อันนี้ก็คือจะเฮ็ดได้ทั้งโดนัท เฮ็ดได้ทั้งข้าวจี่ แล้วก็เฮ็ดได้ทั้งหมี่เนาะ อยู่นี่เขาเจ้าก็จะเขียนว่าเฮ็ดทั้งข้าวจี่แล้วก็เฮ็ดหมี่พร้อม สำหรับปริมาณของแป้งที่ต๊อกใช้เนาะ ประมาณ 600 กรัม ต๊อกก็จะใส่น้ำผักที่ต๊อกผสมไว้เนาะ มาทยอยใส่แล้วก็คนๆไปพร้อม คนไปจักหน่อยเนาะ คนแบบว่ากะว่ามันบ่ได้แล้ว แล้วก็เฮาจั่งมานวด สูตรที่ต๊อกมักเฮ็ดน่ะ ต๊อกจะบ่ค่อยมักใส่เบกกิ้งโซดา หรือว่าใส่สารเสริมอันอื่นเลยเนาะ ต๊อกจะเฮ็ดแบบง่ายๆ เพราะว่าเฮ็ดกินเอง นวดไปนวดมาก็ได้เป็นก้อนประมาณนี้เนาะ ต๊อกก็จะเปลี่ยนมาใส่ชามน้อยเนาะ แล้วก็จะปิดไว้บ่ให้ลมเข้า แล้วต๊อกก็จะไปไว้ในตู้เย็นเนาะ ประมาณ 30 นาที แต่ถ้าว่าอากาศอยู่บ้านเฮาอีหยังเริ่มหนาวอีหยังแล้วก็บ่จำเป็นต้องไปไว้ในตู้เย็นก็ได้ ระหว่างที่รอถ่าอีหยังต่างๆเนาะ ต๊อกก็จะมาเช็ดโต๊ะ เพราะว่าโต๊ะหั้นมีมดหลายๆ เนื่องจากว่าหมากกล้วยมันสุกเกินไปเมื่อก่อนหั้นนะ เราปะไว้อยู่โต๊ะตลอดเนาะ แล้วมดมันก็จะมาแบบเช็ดแล้ว แล้วก็ยังมาอีก ทั้งๆที่ว่าอยู่โต๊ะก็บ่มีอีหยังแล้ว ก็เลยต้องได้เช็ดได้ถูได้แบบว่าอีหยังละเอียดเนาะ เพื่อบ่ให้มดมันมาอีก ช่วงนี้ก็คือจะมีมดมีหยังหลายๆเนาะ อยู่บ้านแบบมดโตสีดำๆใหญ่ๆ แบบว่ามันมาแบบมาตอมของหวานประมาณนี้ แล้วบาดนี้ก็คือ 30 นาทีผ่านไป ก็มาเบิ่งส่วนแป้งที่ต๊อกแช่เย็นไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ ต๊อกก็จะออกมาแล้วก็มาตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนๆเนาะ ไผจะตัดเป็นก้อนใหญ่ก้อนน้อยอีหยังก็ได้หมดเนาะ ตอนที่ต๊อกตัดแป้งอยู่นี่นะก็เป็นตาคาใจกับตัวเองขนาดเนาะ คือต้องได้ใช้มือเดียว อีกมือหนึ่งคืออุ้มเจนนิเฟอร์ไปนำ ก็ว่าหยังเจนนิเฟอร์อยากเบิ่งนำ แล้วต๊อกหั้นเอาตั่งมาอยู่ แต่เจนนิเฟอร์ก็บ่ยอมที่ว่าจะยืนเบิ่งเอง ให้ต๊อกอุ้มเนาะ บาดเพิ่นแบบว่าอยากให้อุ้มก็คือต้องได้อุ้ม ตัดแบ่งแป้งอีหยังแล้วแล้ว ต๊อกก็มาปั้นเป็นก้อนมนๆเนาะ เจนนิเฟอร์ต๊อกก็คือไปวางไว้ให้หลิ้นเครื่องหลิ้นอีหยังเองถ่าเนาะ เจนนิเฟอร์ก็นั่งถ่าหลิ้นเครื่องหลิ้นเองอีกได๋ ปั้นเป็นก้อนๆไว้แล้ว ต๊อกก็จะมาใส่ชามแบบนี้ไว้เนาะ แล้วก็จะหาผ้าอีหยังมาปิดไว้พร้อม เพื่อบ่ให้ลมเข้า คันลมเข้าแล้วมันแบบว่าลมถืกเนาะ มันก็จะแบบเป็นแบบแข็งๆอีหยังหั้นนะ ถ้าว่าเวลาที่เฮาจะรีดแป้งก็ต้องได้ทาแป้งนวล แป้งนวลก็บ่แม่นแป้งอันอื่นดอก เป็นแป้งข้าวจี่คือกันนี่แหละ เอามาแบบว่าทาๆไว้เพื่อว่าเฮาจะรีดแล้วมันก็จะบ่ได้ติดเครื่องรีดแป้ง แต่ว่าก่อนที่จะเอาไปรีดใส่อยู่เครื่องเนาะ ต๊อกก็จะรีดมือก่อน เพื่อว่าจะให้มันบาง พอที่จะเข้าไปในอันโตที่ว่ารีดแป้งเนาะ บ่ซั้นมันก็รีดบ่ไปคือกัน เว้าไปเว้ามาแล้วก็มีหลายๆคนคาใจกับเครื่องรีดแป้งต๊อกเนาะ ถามว่าบ่มีอันจับบ่ ที่จริงมันมีอันจับ น็อตจับเนาะ แต่ว่ามันจับบ่ได้หั้นนะ มันแบบว่าขนาดมัน ต๊อกว่าบ่ซ่างสิอธิบายเนาะ แต่ว่ามันจับบ่ได้ ต๊อกก็เลยบ่ได้ใช้ แต่สำหรับต๊อกเองก็บ่ได้มันเป็นปัญหาหรือว่าประเด็นอีหยังทั้งนั้นเนาะ ก็เฮ็ดได้คือกันปกติ แต่มันอาจจะยากหน่อยนึงที่ว่าจะต้องได้จับอยู่ตลอดแบบนี้หั้นนะ ก็เฮ็ดไปมันก็ลึงไปเนาะ ก็บ่ได้มีหยังยุ่งยาก เฮ็ดแล้วแล้วก็เก็บไว้ สำหรับแป้งที่รีดแล้วเนาะ ก็จะทาแป้งนวลหรือว่าทาแป้งข้าวจี่ใส่คือกัน หลังจากนั้นก็จั่งเอามาตัด ที่จริงไอ้ตอนนี้หั้นนะบอกให้ต๊อกเฮ็ดเป็นหมี่เหลือง หมี่ที่ว่าลาวกินเมื่อก่อนแล้วลาวมักๆหั้นนะ แล้วต๊อกหั้นย้านแบบว่า FC หรือว่าย้านผู้ที่ว่าฮับชมคลิปวิดีโอต๊อกหั้นนะเบื่อเนาะว่าเฮ็ดอีกแล้วอีหยังหั้นแหละ ต๊อกก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นหมี่หยกเนาะ เพื่อว่าจะได้แบบสีสันสวยงามอีก ที่จริงคนอินโดนีเซียนะ เขาเจ้ามักอีหยังที่เป็นสีสันได๋ แปลว่าอาหารการกิน ขนมหวาน เขาเจ้าก็จะมักใส่สีอีหยังคือกัน แต่ว่ามื้อนี้หั้นต๊อกบ่ได้ใส่เนาะ ใส่เป็นสีอันผักล้วนๆเลย สีผักว่าซั่น บ่แม่นเนาะ น้ำผักที่ว่าปั่นออกมาแบบสดๆ แล้วก็ใส่เป็นจนได้แบบเป็นสีเขียวงามแบบนี้ ถ้าถามต๊อกว่าเส้นข้าวเปียกกับเส้นหมี่แบบนี้หั้นนะ อันใดเฮ็ดง่ายก่อน คือต๊อกบอกเลยเนาะว่าเส้นหมี่แบบนี้นะเฮ็ดง่ายกว่าเส้นข้าวเปียกอีก เพราะว่าเส้นข้าวเปียกนะมันยากตอนว่าใส่น้ำฮ้อนแล้วมันนวดยากเนาะ ต๊อกบ่มักตอนนั้นแหละ แต่ว่าอันนี้หั้นน้ำเย็นคือนวดสบายขนาด แล้วก็เส้นมันน่ะงามเนาะ แล้วก็บ่ขาดอีกได๋ ตอนที่เฮาไปอันต้มอีหยังนะบ่ขาดเลย แล้วที่สำคัญก็คือบ่มีกลิ่นเหม็นเขียวของน้ำผักเลยเนาะ บ่ได้กลิ่นอีหยังทั้งนั้น อันนี้ก็คือเส้นหมี่หยกที่ต๊อกเฮ็ดแล้วเนาะ ต๊อกก็จะเฮ็ดเป็นก้อนๆ ก็จะมีทั้งก้อนน้อยก้อนใหญ่ คันก้อนน้อยต๊อกก็จะกินเองเนาะ ก้อนใหญ่ก็จะให้อ้ายตอนนี่กิน เพราะว่าจะได้บ่ต้องเฮ็ดหลายเทื่ออีหยังประมาณนี้ เฮ็ดบาดเดียวถ้วยใหญ่ๆเลย แต่ก็ว่าบ่ได้เนาะ ถ้าอ้ายตอนนี่อยากเติมก็จะต้องเติมให้ลาว เพราะลาวมักกินแฮงเนาะ เส้นหมี่แบบนี้นะ กินทุกคาบข้าวเลยก็ได้ และอันนี้ก็คือหน้าตาของหมี่หยกที่ต๊อกเฮ็ดได้เนาะ ทุกคนเป็นแนวใด หน้าตาใช้ได้อยู่บ่นี่ ตอนที่ต๊อกเฮ็ดเส้นหมี่หยกแล้วเนาะ ต๊อกก็มาเจียวกระเทียม ระหว่างที่เจียวกระเทียม ต๊อกก็คือล้างถ้วยไปพร้อม แบบว่ามันหลายแท้หลายว่า อายุอาญะอยู่นี่เนาะ ต๊อกก็เลยต้องล้างก่อน กระเทียมเจียวคือได้สีแบบว่าประมาณนี้ก็คือจะต้องเอาขึ้นมาแล้วเนาะ บ่ซั้นมันจะไหม้ แต่ละเทื่อที่ต๊อกเฮ็ดหั้นนะ ต๊อกก็จะมีกระเทียมเจียว แล้วก็มีหมากเผ็ดเจียวพร้อมเนาะ แต่ว่าบางครั้งอาจจะบ่ได้ถ่าย อันนี้ก็คือหมากเผ็ดที่ต๊อกเจียวไว้เนาะ ก็ ສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຼາຍດອກ ເພາະມັນຢາກເຜັດແດ່. ມື້ນີ້ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າກັບມາບ້ານໄວເນາະ ແລ້ວກໍມາເອົາເຈນນິເຟີຊ່ວຍ ແລ້ວກໍມາເບິ່ງພວກນ້ຳຊຸບອີ່ຫຍັງແຫຼະ ລາວກໍຫິວເຂົ້າແລ້ວເນາະ ລາວເຫັນແລ້ວລາວອົດໃຈບໍ່ໄດ້. ต๊อกก็ปรุงน้ำซุปเพิ่มเนาะ ก็คือใส่หมานพริกไทยลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยนึง แล้วน้ำซุปต๊อกมื้อนี้ก็คือบ่ได้ใส่น้ำตาลเลย แบบต๊อกซิมแล้วรู้สึกว่ามันหวานแล้ว สำหรับวิธีลวกของหมี่หยกหรือว่าหมี่เหลืองอีหยังต่างๆเนาะ ต๊อกก็จะเอาเส้นที่ปั้นเป็นก้อนแหละมาคายออกแบบนี้เนาะ คายหรือว่ายีๆมันว่า <laughs> หย่องๆมันเนาะ บ่ซ่างสิเว้าเว้ย แบบว่าเส้นโตใดที่มันแบบว่าติดกันหั้นนะ ก็ดึงออกเนาะ ดึงเพื่อบ่ให้ติด เวลาเฮาไปลวกเส้นมันก็จะได้งาม บ่ติดกันแบบนี้ แล้วก็ต้องให้น้ำที่ว่าฟดๆเนาะ เฮาจั่งเอาเส้นหมี่ลงไป เอาเส้นหมี่ลงไปแล้วก็คนๆหน่อยนึงก็ได้ หรือว่าจะบ่คนก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้ามันเดือดอีกฮอบนึง ต๊อกหั้นก็จะใส่ลูกชิ้นไก่เนาะไปลวกนำพร้อม มื้อนี้ก็คือมีลูกชิ้นนำ ก็เลยใส่ลูกชิ้นพร้อม ต๊อกรู้สึกว่าช่วงนี้ใช้ถ้วยนี้คุ้มค่าขนาดเลย แบบว่าช่วงนี้จะเฮ็ดพวกเส้นๆ เมนูเส้นๆตลอดเลยเนาะ คนมีเมนูแนะนำบ่ว่าต๊อกควรจะเฮ็ดเส้นอีหยังให้อ้ายตอนนี่กินอีก เพราะว่าอ้ายตอนนี่นะมักแบบเมนูเส้นๆอีหลีเนาะ จนต๊อกก็คิดบ่ออกแล้วว่าจะกินหยังอีก กลับมาเว้าที่น้ำซุปกันเนาะ ก็คือแบบกระดูกหมูนี่นะ คือเปื่อยแฮง แบบซี้นหมูก็คือจะหลุดออกมาจากกระดูกแล้ว ตักน้ำซุปใส่แล้ว แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียวลงไป ก็ใส่หอมบั่วหอมป้อมลงไปเนาะ แบบนี้ แล้วต๊อกก็จะใส่พริกไทยให้อ้ายตอนนี่หน่อยนึงเนาะ เพราะว่าลาวหั้นมักกินพริกไทย แบบกลิ่นพริกไทยแฮงๆแล้วลาวมักหลาย แต่ว่าจะบ่ใส่หมากเผ็ดให้ลาวเนาะ เพราะว่าลาวบ่มักกิน มื้อนี้ต๊อกรู้สึกมักเส้นหมี่หยกนี้ขนาดเลย แบบรู้สึกว่าสีมันแบบสีเขียวงามดีขนาด แล้วก็เป็นเส้นๆดี บ่ขาดบ่หยังเลย และก็บ่แม่นที่ว่าแต่อ้ายตอนนี่มักกินได๋ เจนนิเฟอร์ก็คือมักกินเส้นๆหมี่ๆคือกัน แล้วก็มักกินพวกข้าวผัดแบบนี้หั้นนะ คือเมนูมื้อนี้เนาะ เจนนิเฟอร์ก็กินได้หลาย กินจนหมดเลย แบบว่าบ่เหลืออีหยังทั้งนั้น มาเด้อทุกคน มากินหมี่หยกน้ำซุปกระดูกหมูแซ่บๆนำต๊อกเนาะ แล้วก็มีลูกชิ้นไก่ที่แบบแซ่บอีหลี สำหรับน้ำซุปที่ต๊อกเฮ็ดเนาะ ก็คือบ่ได้ปรุงอีหยังเพิ่มเลย มีแต่ตื่มหมากนาวใส่แล้วก็ได้แล้ว อีกอย่างนะ อยู่ประเทศอินโดนีเซียค่อนข้างบ่ได้กินแบบว่าหมี่แบบน้ำใสแบบนี้เนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าจะแยกน้ำซุปต่างหาก แล้วเป็นหมี่พวกแห้งๆแบบนั้นนะ อ้ายตอนนี่ก็มักกินหมี่แบบนั้นอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นหมี่น้ำแบบนี้หั้น ลาวจะมักแบบนี้หลายกว่า แล้วหลังจากนั้นเนาะ อ้ายตอนนี่ก็คือไปอาบน้ำอีหยังต่างๆเนาะ เล่นกับเจนนิเฟอร์แล้ว แล้วก็มากินอีกฮอบหนึ่งเนาะ แล้วบัดนี้ก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าอ้ายตอนนี่ก็คือมาซ้ำอีกฮอบหนึ่งเนาะ เฮ็ดจนเต็มถ้วย แบบว่าใส่แบบจุกๆให้ลาวเลย ที่จริงต๊อกหั้นว่าจะเฮ็ดข้าวเปียกข้าวให้อ้ายตอนนี่กินเป็นอาหารเช้า แต่อ้ายตอนนี่หั้นถามว่า หมี่หยกยังมีบ่ คันมีหมี่หยกนะ ข้อยจะกินหมี่เอา บ่อยากกินข้าวเปียกแบบนี้แหละ เจนนิเฟอร์ก็คือบ่ได้น้อยหน้าเลย ได้กินคือกันเนาะ ถืกใจ มื้อนี้หั้นเจนนิเฟอร์ก็ถือว่ากินได้หลายเนาะ ตั้งแต่มื้อวานจนฮอดมื้อนี้ก็ยังกินเมนูเก่า ก็ยังมักยังแซ่บอยู่ แต่ตอนนี้เราจะเป็นคนที่กินน้ำซุปหลายๆ แล้วก็กินเส้นหมี่อีหยังก่อนจนหมดแล้ว แล้วจั่งมากินซี้นกินกระดูกตามหลัง ความว่าเจนนิเฟอร์มักเนาะ แล้วก็กินจนหมดคือกันเลย และไอ้ตอนนี้ก็บ่ให้ว่าเนาะ น้ำก็บ่มีเหลือเลย และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนเด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า